กิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน ภายใต้โครงการการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในการผลิต และแปรรูปให้แก่วิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อม เอส เอ็ม อี หรือวิสาหกิจชุมชนภาคอุตสาหกรรมเกษตร ด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมสำหรับเกษตรแปรรูป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุจรัตน์พันกุล ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตมะม่วงส่งออกหนองแซงค่ะ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตมะม่วงส่งออกหนองแซง ตั้งอยู่เลขที่ สองหนึ่งห้า หมู่เก้า ตำบลสำราญ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ มีสมาชิกทั้งหมด ห้าสิบเก้า ราย พื้นที่ในการดำเนินกิจกรรม เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ กิจกรรมของกลุ่ม กลุ่มของเราส่งเสริมการปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเพื่อการส่งออก และมีการแปรรูปผลผลิตจากมะม่วงในภายในกลุ่มค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ที่เราผลิตอยู่ในกลุ่มของเรานี่ก็จะมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ที่ได้มาตรฐานอย.แล้วนะคะ ลำดับที่หนึ่งก็คือวุ้นกรอบมะม่วงนะคะ อันที่สองเป็นเยลลี่กัมมี่ อันที่สามเป็นมะม่วงกวน แล้วก็อันที่สี่กล้วยหนึบนะคะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราคือผลผลิตที่เรานำมาแปรรูปจะเป็นผลผลิตจากกลุ่มของเราทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเป็นผลผลิตที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี เป็นผลผลิตที่ปลอดภัยจากสารพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็สามารถส่งออกต่างประเทศได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเราให้ชุมชนเข้ามาทำงานทำให้ชุมชนมีรายได้มีงานทำ ทำให้อาชีพของกิจการดำเนินไปได้อย่างยั่งยืนค่ะ ช่องทางการตลาดของเราก็จะมีอยู่ สาม ช่องทางนะคะ หนึ่ง ช่องทางออนไลน์นะคะ ซึ่งมีปริมาณการสั่งที่มากนะคะ อันที่สองเป็นร้านของฝาก อันที่สามเป็นการออกบูธเพื่อที่จะขายปลีกและเป็นการแนะนำสินค้าให้กับผู้บริโภคค่ะ ในส่วนของกระบวนการผลิตนะคะ ทางกลุ่มก็จะได้รวบรวมผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ ที่แก่จัดนะคะ หลังจากการบ่มสุกแล้วจะนำเข้ากระบวนการเตรียมวัตถุดิบ ก็คือเราจะเอานำมะม่วงที่สุกแล้วนะคะ เอามาฝานปอกเปลือก แล้วก็มาหั่นบดให้ละเอียดนะคะ เพื่อที่จะเตรียมในกระบวนการขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สองเป็นกระบวนการส่วนผสมนะคะ เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดมารวมกันเพื่อที่จะไปผสมในหม้อ ซึ่งอาจจะมีน้ำแล้วก็วุ้นผสมรออยู่แล้วนะคะ ขั้นตอนที่สามเราจะทำการกวนนะคะ ระยะเวลาการกวนประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ขั้นตอนที่สี่หลังจากกวนเสร็จเราก็จะไปเทใส่ถาดนะคะ ให้ปริมาณวุ้นในแต่ละถาดเนี่ยมีปริมาณเท่ากันแต่ละครั้งต่อหม้อเราจะทำประมาณห้าถาดนะคะ หลังจากนั้นนะคะขั้นตอนที่ห้านะคะ เราก็จะนำถาดวุ้นนะคะ เข้าไปใส่ในตู้แช่ เพื่อที่จะทำให้ตัววุ้นเซตตัวประมาณสองชั่วโมงนะคะ ขั้นตอนที่หกเราจะนำวุ้นออกจากตู้แช่นะคะ แล้วก็จะมาตัดแต่งนะคะ เพื่อที่จะขึ้นรูปให้ได้รูปทรงสี่เหลี่ยมที่สวยงามนะในการทำแต่ละครั้งนะคะ เราจะทำต่อหนึ่งหม้อประมาณห้าถาดนะคะ ในแต่ละถาดนะคะ เราจะทำการตัดวุ้นจะใช้ใบมีดฟันเลื่อยนะคะ ในแต่ละถาดเราจะใช้เวลาประมาณสิบนาที ซึ่งในหนึ่งหม้อนะคะ เราจะสามารถที่จะใช้เวลาถึงห้าสิบนาทีต่อหม้อ ซึ่งจะเสียเวลาในการจัดการมากเลยนะคะ ขั้นตอนที่เจ็ดคือหลังจากที่เราตัดแต่งเสร็จนะคะ เราก็จะเอาไปอบที่โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ หลังจากได้ผลผลิตตรงนั้นมาแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าสู่ห้องแพ็คบรรจุนะคะ ทำการแพ็คบรรจุให้เรียบร้อยนะคะ และขั้นตอนที่แปดเราจะเอานำเข้าห้องเก็บผลผลิตเพื่อที่จำหน่ายต่อไปค่ะ
หลังจากวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของสถานประกอบการ ขั้นตอนการผลิตที่ควรปรับปรุงคือขั้นตอนหั่นชิ้น จากสภาพปัจจุบัน เป้าหมายการผลิตวุ้นกรอบมะม่วง แปดสิบ กิโลกรัมต่อเดือน ผลิตเดือนละสองครั้ง สองสัปดาห์ต่อครั้ง หรือ ห้าร้อย กระปุกต่อเดือน พนักงานหั่นชิ้นสองคนใช้เวลาเฉลี่ย สามสิบ นาทีต่อหนึ่งหม้อต้ม หรือรวม ห้า ชั่วโมงต่อหนึ่งรอบการผลิต ขั้นตอนหั่นชิ้น หลังจากวุ้นกรอบเสร็จตัว พนักงานหั่นวุ้นโดยเว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร และหั่นทีละแถวตามแนวขวางแนวนอน พบปัญหาความไม่สม่ำเสมอของชิ้นงาน ด้วยปริมาณวุ้นจำนวนมาก พนักงานใช้เวลาหั่นนานเกิดความเมื่อยล้าสะสม การทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ เป็นสาเหตุให้ต้นทุนการผลิตสูง และประสิทธิภาพการผลิตต่ำ แนวทางการปรับปรุง ด้วยนำเทคโนโลยีเกษตรแปรรูป เครื่องหั่นเต๋าอัตโนมัติ ด้วยกระบวนการหั่นเต๋าที่ต่อเนื่องและอัตโนมัติ เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ ด้วยระบบสายพานลำเลียงร่วมกับแม่พิมพ์ผลิตชิ้นงาน โดยระบบจะใช้ Programmable Logic Controller หรือ พี แอล ซี และเซ็นเซอร์ต่างๆ ควบคุมการทำงานเทคโนโลยีความแม่นยำสูง High Precision เพื่อให้ได้ชิ้นงานที่มีขนาดเท่ากันทุกชิ้น ช่วยทดแทนแรงงานของพนักงาน และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต คาดว่าจะช่วยเพิ่มมูลค่ายอดขายให้แก่สถานประกอบการ ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบ
สวัสดีครับพี่นะครับวันนี้จะมาแนะนำเครื่องหั่นเต๋าอัตโนมัตินะครับเครื่องหั่นเต๋าอัตโนมัตินะครับจะประกอบไปด้วยนะครับชุดอุปกรณ์คือมีหนึ่งคือระบบสายพานลำเลียงนะครับสองก็จะเป็นชุดหั่นเต๋านะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวใบมีดในการหั่นนะครับก็จะหั่นสับลายกันนะครับมีกระบอกลมนะครับสองชุดมีเซ็นเซอร์ที่จับนะครับตัวถาดแล้วก็เซ็นเซอร์ที่จับการเคลื่อนที่ของกระบอกนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดควบคุมในระบบเป็น พี แอล ซี นะครับก็เป็นระบบอัตโนมัตินะที่ ระบบสายพานเนี่ยจะทำงานพร้อมกับชุดหั่นเต๋าต่อมานะครับก็จะมีปั๊มนะครับขนาดสามแรงที่อยู่ชุดด้านหลังจะเป็นปั๊มลมนะครับที่ใช้ควบคู่กับตัวกระบอกลมนะครับสำหรับวิธีการทำงานนะครับก็ขั้นแรกนะครับเราก็จะนำถาดของตัว มะม่วง ที่เป็นวุ้นนะครับวางใส่สายพานหลังจากนั้นเราก็จะทำการนะครับเปิดเครื่องนะครับเราเพียงแค่กดปุ่มสีเขียวปุ่มเดียวเพื่อให้เครื่องทำงานนะครับเครื่องก็จะทำการนำลำเลียงสายพานเพื่อเข้าไปตัดโดยแบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ
หลังจากเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน จัดโดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ห้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม โดยทางที่ปรึกษาได้เข้ามาช่วยในเรื่องของพัฒนา และออกแบบเทคโนโลยี เครื่องหั่นเต๋าอัตโนมัติ ถ่ายทอดความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นหลักการทำงานขั้นตอนการทำงานและวิธีการดูแลบำรุงรักษา รวมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำการทดลองทดสอบ นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ ผลที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มสามารถลดต้นทุนการทำงานและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ทำให้ลดต้นทุนการผลิตและสามารถ ผลิตสินค้าได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ รวมทั้งเพิ่มมูลค่ายอดขายจากปริมาณสินค้าที่สามารถผลิตเพิ่มขึ้น
สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า ที่ได้นำกิจกรรมดีๆ มาช่วยพัฒนาและส่งเสริมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราขอบคุณค่ะ